สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Gmail เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ เพื่อช่วยในการกู้คืนและรักษาบัญชี Gmail เราให้มีความปลอดภัยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ เข้ามาที่แอป Gmail ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลัก ให้มาที่ตัวโปรไฟล์ หรือว่าถ้าใครมีรูปโปรไฟล์ก็จะขึ้นตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ให้เรามาเลือกที่จัดการบัญชี Google ใต้ที่อยู่เมลของเราแบบนี้นะคะ ในส่วนของด้านแถบตรงนี้เราสามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ ให้เรามาเลือกที่ข้อมูลส่วนบุคคล ในส่วนหน้านี้ให้เราเลื่อนลงมานะคะ มาเลือกที่โทรศัพท์ เพิ่มโทรศัพท์สำหรับการกู้คืนเพื่อช่วยรักษาบัญชีให้ปลอดภัย ให้เรามาคลิกตรงนี้ค่ะ ต่อมาให้เรามาเลือกที่เพิ่มเลยนะคะ ตรงนี้ ในส่วนนี้ให้เรามาป้อนรหัสผ่านของเมลก่อนนะคะ เมื่อเราป้อนรหัสแล้วให้เรามาเลือกที่ถัดไป ถ้าเด้งมาที่หน้าเดิมอีกรอบ ก็ให้เรามาเลือกที่เพิ่มเลยนะคะ เหมือนเดิม ตอนนี้ระบบจะให้เราป้อนหมายเลขโทรศัพท์ที่ต้องการแล้ว ตรงนี้จะต้องเป็นรูปธงชาติของประเทศไทยนะคะ ถ้าเราหาไม่เจอก็สามารถมาเลือกตรงนี้ได้ ต่อมาก็มาป้อนหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ตรงนี้ ต่อมาให้เรามาเลือกที่ถัดไปค่ะ ระบบจะบอกว่า Google จะส่งรหัสยืนยันไปให้คุณเพื่อตรวจสอบ ว่าหมายเลขนี้เป็นของคุณ จะมีค่าบริการนิดหน่อยนะคะ ก็ให้เรามาเลือกที่รับรหัส ในส่วนนี้ก็ให้เรานำรหัสที่ระบบส่งเป็น SMS มาป้อนรหัสตรงนี้นะคะ เมื่อเราป้อนรหัสแล้วให้เรามาที่ยืนยันค่ะ เราก็จะเห็นว่าหมายเลขของเราขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ได้รับการยืนยันแล้วใช่ไหมคะ ให้เราย้อนออกไปนะคะ ในส่วนข้อมูลส่วนตัวตรงนี้ หมายเลขโทรศัพท์ของเราก็ขึ้นมาเช่นกันค่ะ เท่านี้ค่ะเราก็สามารถที่จะเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ ให้กับบัญชี Gmail ของเราได้แล้ว หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับ IT น่ารู้ต่างๆ สวัสดีค่ะ